บุฟเฟ่โรงแรมไม่จำกัดเวลาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแบบเน็ตแล้ว เห็นราคาแบบนี้ลืมไปเลยนะครับ ว่าจะมีแค่แฮมไส้กรอกไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย อาหารนี่มาแบบ full set เต็ม option ครับ ไม่ว่าจะข้าวหวานทุกอย่างเต็มสูบแล้วที่สำคัญคือนั่งเย็นๆ กินอยู่ในห้องแอร์ นี่คือบุฟเฟ่อาหารเช้าที่สุราษฎร์ธานีครับ ของโรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทจะอยู่ตึกหน้าสุดนะครับ ซื้อคูปอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ล็อบบี้แล้วเดินเข้ามาที่ห้องอาหารได้เลย ห้องอาหารเนี่ยจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายาวจนถึง สิบโมงครับ อาหารเนี่ยจะเน้นไปทางอาหารใต้ครับ เหมือนกินในร้านอาหารหรูๆเลย ดูอย่างเมนูนี้ครับ แกงส้มปลาทุเรียนจะหาเจอได้ในบุฟเฟ่ที่ไหน ขาหมูต้มผักกาดดองครับ เนื้อเด้งๆ ผัดเผ็ดไก่ที่แค่เห็นสีเครื่องแกงก็อร่อยแล้ว อาหารที่นี่นะครับไม่ทันหมดก็คือเติมใหม่แล้ว ที่สำคัญคือเวลามาเติมใหม่เนี่ยบางทีเขาเปลี่ยนเมนูไปเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาตั้งแต่หกโมงใช่ไหมแล้วนั่งกินยาวๆไปจน สิบโมงเนี่ยไอเมนูทั้งหมดรวมของวงของหวานที่เราจะได้เห็นเนี่ยปาว่ามี ยี่สิบถึงสามสิบ เมนูแน่ๆ แล้วอีกอันที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนแล้วอร่อยมากคือปลาแมวทอดทุกคนรู้จักป่ะปลาทอดตัวเล็กกรอบๆอร่อยสุดๆข้าวต้มวันที่ปาล์มไปนี่เป็นข้าวต้มกุ้งอ่ะคิดดูโซนที่เป็นผักสดเยอะๆอย่างเงี้ยครับจะเป็นโซนขนมจีนแล้วก็ข้าวยำน้ำยากะทิน้ำพริกหวานแกงไตปลามีหมดครับนี่นี่ได้ปลามาเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วข้าวยำจานนี้ของเด็ดภาคใต้เลยครับราดด้วยน้ำบูดู อีกอย่างที่ปาล์มว่าเด่นมากๆเลยนะครับของบุฟเฟ่อาหารเช้าโรงแรมแก้วสมุยเนี่ยคือโซนของหวานที่เป็นขนมไทยตรงนี้ครับเขาเลือกมาได้แบบหลากหลายแล้วก็โอ้โหน่ากินมากๆผลมงผลไม้ตามฤดูกาลนี่คือเต็มที่อยู่แล้วครับไม่มีขาดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมีน้ำชากาแฟไหนจะน้ำเต้าหู้ร้อนๆครับโอ้โหสดคล่องคอเช้าๆสมองไม่ต้องคิดคำนวณอะไรมากนะครับทุกคนลองดูบนโต๊ะที่ปาล์มตักมาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมันเอาอะไรไปไม่คุ้มห่วงแต่เจ้าของโรงแรมเขาจะขาดทุนแล้วเลิกทำไปซะก่อนมากกว่าครับไอ้บุฟเฟ่เนี่ยอยากให้มาโดนในตัวเมนูแกงส้มปลาทุเรียนมากๆกินไปนี่กลับไปกินแกงส้มอย่างอื่นไม่ได้แล้วครับแล้วกับข้าวทุกอย่างของที่นี่นะครับเนื้อเน้นๆเครื่องก็คือไม่มีกักครับใส่กันแบบสุดๆรสชาติปาล์มพูดได้ง่ายๆว่าคนใต้กินถึงแล้วกันครับถ้าคนนอกพื้นที่ครับแวะมาเที่ยวหรือว่าผ่านสุราษฎร์ธานีฝากมื้อเช้าสักมื้อไว้ที่นี่ปาล์มการันตีว่าไม่มีผิดหวังครับเอาจริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวมานั่งกินแค่ขนมไทยพวกของหวานเนี่ยปาล์มว่ากำไรแล้วไม่เคยเจอบุฟเฟ่อาหารเช้าที่ไหนคุ้มแบบนี้ครับอร่อยสถานที่สะอาดมีแอร์นั่งสบายตามมาโดนกันได้เลยจ้า